แต่คราวนี้ที่ผมมีอยู่ด้านหลังเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเกือบสามร้อย นะครับเออคิดงี้ดีไหมครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสในสัมผัสกันมากขึ้นเพราะว่าผมอยากจะต่อยอดจากครั้งที่แล้วคือสิบสี่นะครับวันที่สิบสี่เนี่ยเราได้มีการพูดคุยไปหลายประเด็นนะครับกรอบความสุขแปดประการเนี่ยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะขอฉายภาพบางส่วนนะครับสำหรับบางส่วนนี้คือจะมีแค่สี่หลักการหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Happy Brain ก็คือเรื่องของคุณความรู้พวกเราทุกคนที่มาวันนี้เองเนี่ยคือเสียเวลามาแล้วเนี่ยนะครับจะได้รับความรู้กลับไป กลับไปไม่พอนะครับจะได้ไปแบ่งปันด้วยแล้วก็แลกเปลี่ยนด้วยถ่ายทอดด้วยนะครับสิ่งพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตและเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนครับแล้วนี่เป็นช่วงภาคบ่ายจะเป็นปฏิสัมพันธ์ก็คือดูของจริงเลยเขาทำกันยังไงกับโครงการต้นแบบนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้คือถือเป็นความล้ำค่าที่ประเมินจากเรื่องของตัวเงินไม่ได้นะครับอีกสองอีกสามเรื่องนั่นคือเรื่องของ Happy Money กับเรื่องของ Family แล้วก็ Society เนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะครับวันนี้ก็เลยจะขออนุญาตว่าผมอยากจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ สู่ความท้าทายนะครับขอขอบคุณมากนะครับท่านอาจารย์หมออาจารย์พิพัฒน์สันทนานันท์ครับ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตนี้นะครับว่าสไลด์ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวรบกวนหรี่ไฟหน่อยได้ไหมครับ อาจารย์สมนึกครับรบกวนให้เจ้าที่หรี่ไฟผมนิดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะเป็นการรวมตัวภาคีเครือข่ายจากเอกสารที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วนะครับก็คือเราใช้กระบวนการตัวหนึ่งที่นักบริหารงานบุคคลปัจจุบันไม่ค่อยได้ทำนั่นคือไม่ค่อยได้สร้างเครือข่าย เครือข่ายเหล่านี้ผมหมายถึงว่าการแบ่งปันความรู้อย่างเดียวไม่พอไม่ใช่เครือข่ายเฉพาะในวิชาชีพนักบริหารงานบุคคลอย่างเดียวนะครับเป็นอาชีพอื่นๆนะครับอันนี้เป็นการสร้างสังคมอีกรูปแบบนะครับแล้ววันนี้นะครับจะขออนุญาตคือหนึ่งเรามีทั้งภาคราชการนะครับมาจากเกษตรจังหวัดซึ่งต่อไปอาจจะต้องเป็นองค์การต้นแบบเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับแล้วก็มีภาคเอกชนด้วยมาจากสถาบันการศึกษาด้วยนะครับแล้วสำคัญยิ่งตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องของการบูรณาการ ตรงไหนที่สามารถจับต้องได้นะครับหรือมีคำถามเนี่ยรบกวนให้ถามให้เต็มที่เลยเพื่อเป็นประโยชน์นะครับผมขอเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ ครั้งที่แล้วสิบสี่เนี่ยนะฮะสไลด์ทั้งหมดจะไม่มีการซ้ำกันนะฮะจะมีซ้ำเฉพาะภาพบางภาพเท่านั้นเนื่องจากวันที่สิบสี่นั้นเราจะไปเจาะประเด็นเรื่องของตัวชี้วัดนะครับแล้วก็จะไปแตะเรื่องของ AEC คือประชาคมอาเซียนแต่วันนี้เนี่ยจะขออนุญาตคุยเรื่องความท้าทายล้วนๆนะครับท่านผู้ชมครับหลักสำคัญเนี่ยนะฮะตัวหนึ่งที่เรามองอยู่เนี่ยก็คือ การที่เราจะระดมความคิดร่วมกันทำไมเราจู่เรื่องของ เอช อาร์ เรื่องของที่ปรึกษามืออาชีพ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมาจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้เองเรามีที่ปรึกษามืออาชีพที่นั่งอยู่ในห้องนี้หลายท่านนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านงานอุตสาหกรรมด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นความสำคัญมากนะในองค์กรของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจะมีกลุ่มที่ปรึกษาอยู่สี่กลุ่มกลุ่มแรกก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ปรึกษาด้านการจัดการนะครับจะรวมทั้งหมดเลยนะครับทั้งบัญชีการเงินบุคคลธุรการต่างๆอยู่ในนี้หมดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่ปรึกษาว่าในเรื่องของการวินิจฉัยหรือชิมด่าน นะครับระบบตรงนี้เนี่ยเราเออมาเชื่อมต่อยังไม่พอครับเรามีเทคนิคกับวิศวการด้วยนะครับแล้วยังมีว่าในเรื่องของวิสาหกิจชุมชน หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้ผมเองเนี่ยทำงานด้านงาน เอช อาร์ มาก็ ยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะฮะแทบจะไม่รู้เลยว่ามีที่ปรึกษาลักษณะนี้ยังมีความเข้าใจว่าเราเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงแรงงานคือจบแล้วเราได้มาตรฐานอุตสาหกรรมด้วยระบบ ไอ เอส โอ ต่างๆหลากหลายคือจบแล้ว คิดว่าอย่างนั้นนะแต่พอเราไปดูอีกกระบวนการหนึ่งคนละเรื่องเลยนะครับอย่างพวกผมเนี่ยจะไปเน้นเรื่องของที่ปรึกษา AEC เนื่องจากเราทำรายการโทรทัศน์ที่เป็นเรื่องรายการทุนมนุษย์เราทำรายการโทรทัศน์ที่เน้นเรื่องของ AEC โดยเฉพาะสิบประเทศไปสัมภาษณ์ไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์และเอามาถ่ายทอดท่านจะเห็นในรายการประมาณพันเรื่องเรื่องทุนมนุษย์ล้วนๆนะครับตรงนี้ก็เลยจะขออนุญาตว่าเราชื่นชมในส่วนของที่ปรึกษาเลยมาเชื่อมต่อเป็นชมรมที่ปรึกษาประชาคมอาเซียน นะครับเพื่อจะทำสามเสาหลักเพื่อพัฒนาแรงงานไทยกับสังคมไทยด้วยนะครับเลยขอแตะเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับทุกท่านครับโลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอด วันที่สี่ที่ผ่านมาผมคุยเรื่องนี้ไปแล้วเราก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกวินาทีเราจะต้องหาความสุขกับการทำงานให้ได้ทุกวินาทีเราจะต้องมีการสร้างเสริมสร้างทุนมนุษย์ในสังคมไทยของเราให้ได้นะครับยังไม่พอครับอย่างที่ผมเรียนบอกก็คือภายในระยะเวลาอีกประมาณสองปีนะฮะหกเดือนกว่าๆนิดหนึ่ง วันที่หนึ่งมกราคมปีห้าแปด ท่านลองถามในใจดีครับว่าท่านจะเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการ เป็นนักธุรกิจเป็นผู้นำเป็นนักบริหารทรัพยากรมนุษย์อย่างไร เพราะ ตอนนี้เองในองค์การของท่านอาจจะมีแค่คนไทยล้วนๆแต่ในอีกประมาณสองปีกว่าท่านอาจจะมีเพื่อนบ้านเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในการทำงานของท่านก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของท่านก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาของท่านก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสปปลาวเห็นบอกค่าแรงถูกไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาบอกค่าแรงถูกพม่าค่าแรงถูกแต่แม่ซูจีบอกแล้วว่าตอนนี้เองเนี่ยเราเปิดประเทศ แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยว่าประเทศลาวก็พยายามเอาวิธีการ Happy Workplace ไป copy แบบเพื่อจะไปใช้ในประเทศลาว และลาวเป็นประเทศเดียวนะที่สื่อภาษากับไทยเราค่อนข้างจะง่ายที่สุดนะครับแต่อย่าลืมนะครับคนอีกกลุ่มหนึ่งในประเทศลาวเนี่ยเขาไม่พูดภาษาอังกฤษด้วยนะครับเขาพูดภาษาฝรั่งเศส อย่าลืมประชากรประมาณหกล้านคนเนี่ยจะต้องเข้ามาในประเทศไทย นะครับบางส่วน โดยเฉพาะเจ็ดอาชีพบางเรื่อง อย่างผมเองผมอยู่ในสถานศึกษาด้วยและอยู่ในสถาบันทางการแพทย์ด้วยผมเจอแน่นอนคืออาชีพแพทย์ ผมเจอแน่นอนคือพยาบาล นะครับทันตะอาจจะมาด้วยยังไม่พอครับในโรงพยาบาลก็ยังมีหน่วยงานอีกหน่วยงานเขาเรียกว่าเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องวิศวกรรมสถาปนิกตรงเป๊ะเลยยังไม่พอครับภาคเอกชนที่ผมไปที่ปรึกษาอยู่มาสิบกว่าแห่งก็ยังมีฝ่ายงานบัญชี เห็นไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต่อติดและงาน เอช อาร์ อยู่ไหนครับ ในสิบประเทศนี้เนี่ยนะครับอีกสองปีกว่าไม่ได้พูดคุยเรื่องงาน เอช อาร์ เลยนะครับกฎหมายก็ไม่ได้พูดคุย ถึงไทยเราบอกว่าเราจะมีสมาคมมีสภาทนายความของประเทศไทยนะครับมันก็ไม่ได้พูดคุยกันไว้ ในสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยเรามีแค่สิบสามสภา สภาองค์การลูกจ้างมีสิบสองสภา ขอโทษนะครับ สถาบันการศึกษาพยายามจะทำเรื่องของวิชาชีพด้านงาน เอช อาร์ ไม่ว่าจะเป็น พี แมท ก็คือสมาคมการจัดการงานบุคคล ไทย พาสก็คือสมาคมการจัดการนำโทสมุทรปราการเดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าสมุทรปราการแล้ว ยังมีสมาคมบริหารบุคคลภาคตะวันออกด้วย ยังมีสมาคมอมตะนครด้วยเมืองไทยมีสี่สมาคมเอง นะครับ คราวนี้วิถีทางเรื่องงาน เอช อาร์ ต่างๆมันก็กลายเป็นเรื่องของการเรียนปวช ปวสปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก แต่ถามว่าเราสามารถเชื่อมต่อใช้ได้ไหมบางเรื่อง ในกพตอนนี้ก็ดำเนินดำเนินการเรื่องนี้ ในสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยเนี่ยกำลังทำเรื่องของตัวชี้วัดกับเรื่องของหลักเกณฑ์ในการ certify เรื่องของ เอช อาร์ คราวนี้ผมเลยอยากจะเรียนทุกท่านว่าในขณะนี้เองในสิบประเทศเนี่ยที่จะต้องมาเชื่อมต่อ ท่านจะทำยังไง ภาษาได้ไหมเคยตรวจประเมินองค์การหรือยังครับเคยทำเรื่อง engagement องค์การไหม เคยสำรวจไหมครับว่าในสถานประกอบการท่านบุคลากรมีความประสงค์ต้องการเรื่องอะไรมากที่สุด ตอนนี้เราเลยมีโจทย์ว่าทำไมเราต้องเชื่อมต่อเรื่องของ Happy Workplace หรือองค์การแห่งความสุขเพราะเรามองว่าสิ่งเหล่านี้คือเป็นการตรวจประเมินองค์การอย่างแท้จริงเลย แล้วทุนมนุษย์เราเนี่ยจะทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์มากขึ้นกับตัวพนักงานบุคลากรด้วยทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ยังไม่พอครับทุกท่านครับ ผมพยายามจะคุยเรื่องนี้ว่าทุนมนุษย์สร้างได้ ผมคุยตลอดเพราะผมมีความเชื่อ และผมก็มีความเชื่อว่าทุนมนุษย์สร้างได้ในองค์การสถานประกอบการได้จริงๆอาทิเช่น มีองค์การใดบ้างครับไม่เคยสัมภาษณ์บุคลากรก่อนเริ่มงานเลย ทำไมโรงงานอุตสาหกรรมบริษัทต่างๆถึงต้องมีการอบรมนะครับต้องมีการทดลองงานหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ตามกฎหมายแรงงานเลยนะ แปลกใจไหมครับ ยังไม่พอนะครับ ในมุมมองของงาน เอช อาร์ เราเนี่ยก็ถามว่ากระบวนการในการสื่อสารลงไปเพื่อจะปฏิสัมพันธ์กับคนเพื่อจะได้คนดีและคนเก่งเข้ามาคุณมีกระบวนการคิดถ่ายทอดแล้วก็สัมภาษณ์อย่างไร มันก็เลยมีโจทย์ตัวหนึ่งก็ว่าผมมีความเชื่อว่าทุนมนุษย์สร้างได้เพราะผมเองเนี่ยก็สัมภาษณ์บุคลากรมาน่าจะมากกว่า หนึ่งแสน คนในสถานประกอบการผมเพราะว่าผมมีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งก็เรียกเป็น Recruitment Center สัมภาษณ์ Headhunter ป้อนผู้ประกอบการหลักๆเลยและยังไม่พอเรามีเรื่อง Labor Supply Service อีกประมาณเกือบ สามพัน คราวนี้ถามว่า สามพัน คนที่ทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ยผมต้องสัมภาษณ์คนเท่าไหร่ ถ้าหากเราไม่สร้างคนไม่สร้างทีมงานขึ้นมาถามว่ากระบวนการการสัมภาษณ์จะถูกต้องหรือเปล่าตรงนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะ แรกๆเนี่ยในสี่เดือนเนี่ยผมเชื่อใครก็อยากพิสูจน์ตัวเองว่าเก่งและดีทำงานอย่างเต็มที่ไม่ขาลามาสายเลยแต่ขอโทษนะครับมันจะเริ่มออกอาการเมื่อเลยจากสี่เดือนไปแล้วส่วนใหญ่ มันมีแบบสำรวจเลยนะครับเรื่องนี้ แล้วนะฮะ ถ้าหากท่านยังไม่เคยทำเรื่อง engagement ไม่เคยสำรวจไม่เคยรู้ถึงความพึงพอใจไม่รู้ว่าบุคลากรตนเองนั้นเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยมีการขาลามาสายหรือการลาออกจากงานประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องกลับไปทบทวนใหม่ สอง หากการกลับลามาสายการออกจากงานนั้นเป็นเพียงจะบอกว่าขอเปลี่ยนงานใหม่เนื่องจากสวัสดิการเนื่องจากหัวหน้างานเนื่องจากความเป็นอยู่ไม่ดีขึ้นเนี่ยผมว่าหลายๆเรื่องเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วก็น่าจะเป็นเท็จ เพราะมีการสำรวจมาแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดในสี่เรื่องในเอเชียการลาออกจากงานนั้นส่วนใหญ่มาจากเรื่องของการบังคับบัญชาการสั่งการ ผมใช้ดูนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เวลามันกระชั้นชิดมากนะครับเอกสารที่ท่านมีอยู่แล้วนี่ครับผมจะขอผ่านไปเลยนะครับจะมีอยู่เรื่องหนึ่งนะที่เป็นประโยชน์ ทุกท่านมากเลยก็คือสิ่งที่เป็นคำถามหลักๆนะครับ ในฐานะที่ทุกท่านนั่งอยู่ตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านเป็นผู้นำจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่จะเป็นผู้บริหารอยู่ทางภาครัฐเป็นคณาจารย์เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือเป็นเจ้าของธุรกิจผมเชื่อว่าทุกท่านเป็นผู้นำ เพราะวันนี้ท่านกำลังจะนำความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆจากอาจารย์หมอชันวิทย์จากสภาอุตสาหกรรมปทุมธานีไปแบ่งปันความรู้สู่องค์กรของท่าน แล้วการถ่ายทอดตรงนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่ครับ ท่านจะถ่ายทอดกระบวนการอะไรก็แล้วแต่โอเคละประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเรื่องเนื้อหา อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาตเป็นเรื่องของศิลปะการถ่ายทอดนะ แล้วที่เหลือเรื่องติดตามประเมินผลความเข้าใจบุคลากรที่ได้รับข้อมูลทั้งหมด โอเคไหมครับเพราะว่าณขณะนี้เองเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยเมื่อสักครู่นี้หลายท่านเอา ทำได้อันนี้ได้ให้ผมเต็มเลยนะครับ ผมคิดอย่างนี้ฮะ ใน YouTube ผมเนี่ยนะครับในข้อมูลทั้งหมดเนี่ยวันนี้ผมมีรายงานทุกท่านแล้วผมจะส่งกลับไปให้เลยทุกเรื่องเลยดีไหมครับสองคือมันจะมีรายการโทรทัศน์ที่ทำเรื่องทุนมนุษย์ไว้ประมาณพันตอนท่านก็สามารถเลือกตอนได้เลย นะครับอย่างวันนี้เหมือนกันนะเราก็จะแบ่งปันประมาณสักผมดูจังหวะเวลาแล้วนะของอาจารย์หมอชนิดประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถแบ่งไปได้ประมาณสี่สี่ช่วง นะครับก็จะเน้นหนักเรื่องนี้เลยโอเคไหมครับจะง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็คราวนี้ครับ เหตุผลที่ผมจั่วหัวว่าทำไมต้องไปแข่งขัน ผมเรียนนิดนึงครับ แม้แต่พวกเราเองเนี่ยตั้งแต่คลอดออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ปฏิสนธิมันคือการแข่งขัน การที่เราเรียนหนังสือก็คือการแข่งขัน ล่าสุดลูกผมจะต้องเข้าโรงเรียนก็คือการแข่งขัน นะครับยังไม่พอครับตอนที่จบออกมาจากโรงเรียนแล้ว สัมภาษณ์งานก็ต้องเจอการแข่งขัน ทุกเรื่องคือการแข่งขันหมดเลย มันไม่พอนะครับ ทุกปีเนี่ยจะต้องมีการประเมินผลงานประจำปีถูกไหมครับ ระบบราชการรู้เลยครับมีกปรมีตัวชี้วัดของผมได้เป็นสถาบันทางการศึกษากับโรงพยาบาลมี เอช เอ ด้วย นะครับมี ที คิว เอ ที่ต้องมาตรวจประเมินด้วยมันเยอะกว่า นะครับก็เลยเป็นประเด็นว่าทุกเรื่องคือการแข่งขันแต่เพียงแต่ว่าเราจะเอามุมแห่งการแข่งขันนั้นมาเป็นเรื่องอะไรแต่ตอนนี้โจทย์ใหญ่ของเราคือเรื่องของ AEC หรือประชาคมอาเซียนนะครับทุกท่านครับคำตอบทั้งหมดนี้จะเฉลยได้เลยทันทีนะฮะในประมาณปีห้าแปดเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้สังคมไทยนักพัฒนาทุนมนุษย์ต้องสร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อมยังไม่พอครับให้ทบทวนนิดนึงนะฮะ ที่ผมคุยเรื่องสื่อการสื่อภาษาไม่ได้หมายถึงภาษาจีนอย่างเดียวนะครับผมหมายถึงภาษาเพื่อนบ้าน นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมไปคุยที่แรงงานจังหวัดบอกแล้วว่ามีบริษัทที่มีความประสงค์ต้องการอยากจะได้บุคลากรระดับ เอช อาร์ Director จ้างเดือนเป็นแสนนะฮะ แต่ต้องไปทำงานที่ กัมพูชาที่พม่า นะครับเขาไม่เอาภาษาอังกฤษด้วยนะครับขอภาษาเพื่อนบ้านก็คือภาษาประเทศเขาเลย อันนี้เป็นความยากตรงนี้แล้วยังไม่พอครับผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะฮะ เวียดนามส่งบุคลากรมา ศึกษาสังคมไทย ศึกษาภาษาไทย ศึกษาวิถีความเป็นไทย ปีเป็นหมื่นคนเลย แล้วผมเรียนถามตรงๆนะ แล้วสังคมไทยเราเนี่ยเคยส่งบุคลากรชั้นแนวหน้าของสังคมไทยไปก๊อปปี้แบบลอกเลียนแบบประยุกต์ใช้ในสี่ประเทศบ้างไหม โดยเฉพาะเรื่องวิถีแห่งความเป็นไทยวิถีแห่งความเป็นชาตินั้น รู้สึกว่าจะมีน้อย นะครับตรงนี้นะที่ผมอยากจะกระตุ้นเตือนสังคมได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขนั้นอยู่ไม่ไกลทุนมนุษย์ก็หาไม่ไกลความรู้ก็หาไม่ไกลอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับทุกท่านครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของที่เราคิดกันอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับผมมีความเชื่อว่าทุนมนุษย์คือทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งของสังคม ทุนมนุษย์นั้นคือทรัพยากรที่มีการประเมินแล้วตรวจชี้วัดและสร้างมูลค่าเพิ่มได้ ทุนมนุษย์นั้นก็คือบุคลากรก็คือคนนั่นแหละครับ อาจารย์หมอชัยวิทย์ได้ให้การปฏิ ติดต่อหลายเรื่องไม่ว่าคำว่าคนนั้นคือคนคนนี้วุ่นวายไปหมดเลยหรือคนประเภทไหนเป็นนามหรือกริยาแต่ความหมายที่คนเรากำลังดำเนินการตรงนี้เราเรามองเรื่องของ value เรื่องของมูลค่าเพิ่มของทรัพยากรบุคคลมากกว่านะครับท่านครับ มันจริงไหมครับกับการที่ว่าเราบอกว่าเราจะขับเคลื่อนความสำเร็จสู่เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเครื่องจักรอย่างเดียวนะไม่ใช่เรื่องแผนการผลิตอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องการตลาดอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องของ โลจิสติกหรือว่าการส่งออกการประกอบต่างๆไม่ใช่อย่างเดียวนะแต่ทุกเรื่องเนี่ยสำคัญอยู่ที่กระบวนการความคิดของคนกับการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หลายครั้งที่ผมคุยแค่สี่เรื่องเท่านั้นเรื่องแรกผมขออนุญาตคุยเรื่องของผู้นำนะครับหลายครั้งที่ผมคุยเลย ถ้าหากผู้นำไม่กระดิกหัวไม่ส่ายลำบากครับงานนี้ สองคือผมบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากนโยบายผู้นำแล้วและวิสัยทัศน์และความประสงค์นโยบาย ไม่ทุกอย่างต้องมีการสื่อสาร ถ้าเกิดสื่อไม่ดี นะครับจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามคือตัวจักรสำคัญคือทุกท่านนี่แหละครับก็คือทีมงาน นะครับทีมงานตรงนี้ทำอย่างไรจะได้ทีมงานคุณภาพด้วย แล้วการที่เราบอกว่า หากท่านมานั่งฟังอย่างเดียวนะครับท่านไม่ได้เห็นสถานประกอบการจริงท่านจะลืมผมภายในสามวันแล้วท่านจะจำได้วันนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ความรู้ที่ท่านมีทั้งหมด อันนี้มีข้อมูลสถิติแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านลองทดลองทำอ่าน paper นิดหนึ่งท่านจะคุยกับผมความเข้าใจประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วสามวันก็ลืม นะครับเดี๋ยวผมใช้ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับจะเป็นประโยชน์มากเลยสุดท้ายเราก็บอกลองให้เห็นไปดูให้เห็นไปปฏิสัมพันธ์แล้วพูดซักถามของจริงเลยท่านจะจำได้ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วจะจำอย่างนี้อีกประมาณหกเดือน นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่โครงการสร้างเสริมสุขภาพองค์การของปทุมธานีสภาอุตสาหกรรมปทุมธานีเลยพยายามจะฉีกกรอบหมดเลย ผมไม่ต้องการอยากจะให้มีการประเมินผลฝึกอบรมเพื่อแค่กรอกอาหารอร่อยไหมนะสถานที่จอดรถดีไหมบรรยากาศเป็นอย่างไร มันผมว่ามันมันมันไม่ใช่แค่อะไรนะครับท่านมาท่านเป็นมีเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งแล้วเอาเงินเดือนแต่ละท่านมารวมกันเนี่ยผมว่ามโหฬารนะครับ แล้วเวลาที่ท่านให้กับสภาอุตสาหกรรมเรา นั่งอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบท่านเนี่ยท่านลองคำนวณสิครับเวลาท่านมีค่าจริงๆผมก็เลยคิดว่าจะทำอย่างไร ผมเคยบอกท่านอาจารย์เจนสารอาจารย์สมนึกทุกท่านเลยครับพี่เขาให้ผมหนึ่งชั่วโม ผมขอสิบชั่วโมงได้ไหมอย่างนี้ทุกทีเลยและเอกสารท่านจะเห็น paper ตลอดเลยคุณพี่ก็จะขอ paper ผมตลอดเลยผมผมมีความสุขตรงนี้เมื่อไหร่แล้วแต่เราได้มีการแบ่งปันและถ่ายทอดมันจะตรงประเด็นมากที่สุดนะครับท่านครับ ผมขอดึงนิดหนึ่งได้ไหมครับ เดิมต้องบอกว่าการบริหารงานทรัพยากรบุคคลที่เราเรียกว่าทุนมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอยู่สมัยก่อนก็เรียกว่าฝ่ายงานธุรการบ้างนะฮะเอ่อเรื่องของการบริหารงานบุคคลบ้างหน่วยงานเจ้าหน้าที่บ้างแต่ผมขอนิยาม พี เอ สมัยก่อนนะครับง่ายๆท่านเห็นไหมครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยสมัยก่อนไม่ใช่เรื่องกฎระเบียบเอาพวกตำรวจทหารมาทำงาน นะครับตั้งแต่ครูรปภแม่บ้านและไปส่ง นะครับเช้าตอกบัตรเย็นรูดบัตรเลยนั่นคือระบบแรกๆเลยที่เราใช้กระบวนการการบริหารงานบุคคลยังไม่พอก็มีการเปลี่ยนแปลงครับเขาเรียกมีการสร้างมูลค่าเพิ่มและมีส่วนร่วมเชิงสังคมมากขึ้น นะครับแล้วคราวนี้ไม่พอฮะท่านเห็นว่าการการเปลี่ยนแปลงแล้ว เอช อาร์ เอ็ม ปัจจุบันยังใช้ตรงนี้อยู่ ยังใช้อยู่เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงว่าการเดินตรงนี้เนี่ยมันมุ่งเน้นเรื่องผลสัมฤทธิ์ของงานด้วย และเป็นการพัฒนาองค์การด้วย แต่ทำไมที่เราทำสถาบันพัฒนาทุนสังคมมาเพื่อเชื่อมต่อกับทางสภาอุตสาหกรรมปทุมธานีแล้วมารับงานช่วยงานของสสสเนี่ยมันมีปัจจัยตรงนี้เองครับมันมองถึงเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพมูลค่าเพิ่มทั้งตัวคนทั้งครอบครัวทั้งสังคมและองค์การเลย แล้วเรื่องนี้เองเนี่ยถ้าเรากลับไปอ่านเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบเอ็ดย้อนกลับไปฉบับที่สิบและเก้านะคุยเรื่องทุนมนุษย์ ยังไม่พอนะครับรัฐธรรมนูญไทยก็ระบุเรื่องนี้ด้วย แล้วคราวนี้เนี่ยประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมส่วนหนึ่งแต่จะเรียกชื่ออะไรก็ช่างนะครับ สำคัญยิ่ง ทุกครั้งในการทำงานของท่านทุกวินาทีนะท่านจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในการประเมินผลงานประจำปีองค์การใดประเมินผลแค่ปีละหนึ่งครั้งจงกลับไปแก้ไขระเบียบบางส่วนซะ เพราะท่านก็จะเห็นบุคลากรที่ต้องการให้ท่านประเมินเนี่ยช่วงที่จะประเมินจริงๆนะประมาณครึ่งหนึ่ง เขาจะทำดีมากเลยไม่ขาดลาไม่ลาไม่สายเลยนะครับในสถานประกอบการที่ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ยมีสหภาพแรงงานประท้วงกันทีประมาณ สี่ห้า เดือนเนี่ยนะครับมันสนุกมากสนุกเพราะว่าผู้นำสหภาพเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมแต่งตั้งเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลแล้วนะ จะเปลี่ยนนโยบายใหม่ เอาคนเหล่านี้มาทำกิจกรรมซิในเมื่อมีปัญหาตรงนี้นะตรงนี้นะเอามาทำใหม่แต่ผมรู้ตอนหลังว่าเขาขาดเรื่องนี้แล้วคิดว่าเรื่องสำคัญมากที่เจ้าของธุรกิจไม่รู้คือการขาดการให้เกียรติ ตรงนี้สำคัญจริงๆครับก็เลยคิดกระบวนการนี้ว่าขอมีส่วนร่วมทั้งหมดทุกอย่างให้ออกมาเป็นมติยกเว้นเรื่องค่าจ้างเงินเดือนนะครับเราก็เลยใช้คณะกรรมการสวัสดิการสถานประกอบการคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์คณะกรรมการว่าด้วยเรื่องของสหภาพแรงงานแล้วก็มีคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวะสิ่งแวดล้อมการทำงานเข้ามาร่วมในการหารือทุกกิจกรรมตอนนี้ไม่ได้มามีการสั่งลงมาอย่างเดียวนะฮะมันจะต้องจากล่างขึ้นบนด้วย นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับแล้วตอนนี้เห็นผลนะกิจกรรมต่างๆหลากหลายเกิดขึ้นเพราะคณะกรรมการสหภาพแรงงานกลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม เดี๋ยวตอนช่วงภาคบ่ายท่านจะเห็นรูปแบบ เขาทำยังไงในทีสปอร์ตเชื่อมยังไงนะครับทำให้ผลผลิตดีขึ้นยังไม่พอครับมีความสุขด้วย โดยการใช้คณะกรรมการสหภาพแรงงานนี่แหละครับมาเป็นองค์ประกอบตัวจักรสำคัญเลยแล้วผมอยากให้ทุกท่านลองถามนะครับว่าคิดยังไง แล้วรู้สึกว่าจะ มีอยู่ในกระบวนการการประเมินผลงานประจำปีด้วย มีจิตอาสาด้วยเป็นหลักเลยนะ อันนี้เป็นรูปแบบ แล้วดีมากนะครับผู้แทนของกลุ่มบริษัทไทยน้ำทิพย์มาด้วยเนี่ยเราก็จะดูรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งในวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้าดูซิทำยังไง นะครับเอาละครับทุกท่านครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้มันทำได้ แล้วท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง knowledge เป็นเรื่องของทุนความรู้ ผมขออนุญาตนะครับ ท่านเห็นไหมครับว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงสำหรับการบริหารงานต่างๆเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ เรายังไม่พอนะครับสิ่งพวกนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการพัฒนาทุนมนุษย์ซึ่งเป็นความท้าทายมากเลยสู่สากล สากลตรงนี้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องของ AEC อย่างเดียวนะครับ ท่านจะแปลกใจไหมทำไมว่าอาจารย์ชิดทำไมถอดเสื้อไม่ให้เกียรติผู้เข้าฟังการพูดคุยกันเลยเปล่าว่าผมจะโชว์ว่ามันทำอย่างนี้ได้มันสวยดีแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราก็อยากจะไปทุกวินาทีเนี่ยคือใส่อะไรให้มันเกิดความภูมิใจสูงสุดเลย นะครับผมไม่เคย